ไปกินบะหมี่กันบ้างดีกว่าแต่เป็นบะหมี่ในตำนานอีกแล้ว
ไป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  อุ๊ย
ที่เมืองตรังครับ
ค่ะ
ห้วยยอดของเรานี่เองเขาบอกว่าขายดีมานานกว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะคุณ และบะหมี่ที่นี่นะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะออกชื่อชื่อเขาถูกหรือเปล่า
อุ๊ย ค่ะ
นะครับชื่อว่าบะหมี่คว้องจั่น นะฮะของอร่อยของตัน
กวง อืม
ตังคว้องจั่งคว้องจั่น
กวงจั่น
เออพูดแทนพ่อสิ
กวงจั่น
ใช่นะครับ
ใช่
ซึ่งเขาเป็นต้นตำรับของสูตรกวางตุ้งนะฮะคุณแม่คุณพ่อครับเดี๋ยวไปถามกันดูอาม่าเยลนะฮะหรือคุณยศ
ค่ะ นั่น ค่ะ
เอ่อคุณเยาวดี
ค่ะ
นะครับทำก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟลูกค้าที่ร้านคว้องจั่นนะฮะได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวเลยเมนูที่ห้ามพลาดนี่ก็คือบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็บะหมี่หมูแดงนั่นเองนะครับอาม่าดูแข็งแรงมากเลยเนาะดูสิลูกแคล่วคล่องว่องไวมากเลยหยิบจับอะไรแบบว่าไม่ไม่ไม่อืดไม่ช้าเลยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
เร็วมากเลย
ค่ะ
อาม่าเยลเนี่ยนะครับแกบอกว่าอย่างนี้ร้านนี้เปิดมานานกว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะ
นั่น
เออโดยตนเองเนี่ยสืบทอดสูตรความอร่อยเนี่ยมาจากบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ
ค่ะ
ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
ไป นั่นอะไรแบบนี้
<laughs> นะครับ
ค่ะ
แกสืบทอดมาจริงๆ
ใช่
นะครับมีลูกค้าประจำมากมายเลยแป้ง
อืม
และตอนนี้นะมีลูกชายกับลูกสะใภ้เนี่ยมาช่วยสานต่ออาม่าบอกว่าอุ่นใจชื่นใจมาก
อย่างนั้นเอง ดีจัง
มีกำลังวังชาขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้อง
นะครับและตอนนี้นะก็จะมีลูกค้าโดยที่มีขาจรเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ
โดยมีลูกชายและลูกสะใภ้เนี่ยมาสืบทอดใช่ไหมต่อเป็นรุ่นที่สามแล้ว
ใช่
คอยช่วยเหลือในการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ต้อนรับลูกค้านั่นเอง
ใช่และเคล็ดลับเลยนะคะที่ลูกค้าบอกว่าติดใจมากๆเลยก็คือนี่เลยค่ะขั้นตอนนี้เลยการนวดแป้งของเขาอุ้ยหนักมากการ
นะฮะ นี่ นี่ อืม นวดเองด้วย
ถูกนวดแป้งเองด้วยทำเส้นบะหมี่เองอีกต่างหากนะคะโดยบะหมี่เส้นสดก็จะมีความแบบว่าหอมอร่อยเพราะว่าทำสดใหม่แล้วก็ไม่มีสีไม่มีสารไม่ใส่สารกันบูดเลยนี่เขาให้ดูสดๆเลย
อ่าอยากกินเส้นแบบนี้อ่ะ
จริงเลิศมาก
ที่กรุงเทพเราหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ที่ทำออกมาเลยสดๆแบบนี้
ใช่
มันจะมีความหอมมากเลยครับ
จริงทำเองทุกขั้นตอนอย่างนี้เลยนะคะส่วนหมูแดงแล้วก็เกี๊ยวเขาก็ทำเองเหมือนกันสดใหม่นะคะและตับหมูตับหมูนะเดี๋ยวจะมาให้ดูตับห่มู
เออ อาแป้งพ่ออยากกินตับหมูอีกแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ตับหมูร้านนี้เขาเป็นยังไงรู้ไหมเขาจะยัดไส้ด้วยมันหมูหมักเครื่องเทศก่อนที่จะนำไปย่างกับไฟอ่อนๆเพื่อให้สุกทั่วแล้วก็หอมตามสูตรกวางตุ้ง
หุย อันนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยในตับหมูนะฮะ
ใช่
ในตับหมูนะแล้วคุณรู้ไหมว่าความฉ่ำของเขาอ่ะเขาทำสูตรเดียวประมาณกับหมูแดงเลยอ่ะ
จริง อุ้ยเขายัดไส้อย่างเงี้ยน่ากินอ่ะ
เขายัดไส้เข้าไปด้วยอ่ะมันก็จะมีความอืม
อันนี้คือยัดไส้มันหมูลงไปโอ้อุ้ยเลิศ
มันหมู อุ้ยเอาเลยอ่ะอยากกิน
น่ากินจริงๆต้องไปให้ได้เลยนะ
เออ
ส่วนราคาก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะก็จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนอกจากนี้ก็ยังมีข้าวหมูแดงข้าวหน้าไก่ข้าวหมูกรอบแล้วก็ข้าวหน้ารวมไว้บริการอีกด้วยค่ะ
ครับ
อยากชิมแวะไปได้เลยนะคะที่ร้านกวองจั่นตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ
นะครับอาม่ามาเปิดให้ลูกเขยกับลูกสะใภ้มาเปิดในกรุงเทพบ้างเหรอ
น่าจะต้องมีสาขา
อยากกินจังเลยอ่ะใช่ สูตรนี้ก็มีแต่ร้านของอาม่าที่เดียวเลยอ่ะใครกินก็ต้อ่งไปตังกันอย่างเงี้ย
ใช น่ากินจริง
นะครับถ้าไปแล้วไปแวะชิมแล้วบอกมาด้วยนะว่าอร่อยจริงๆไหมอ่ะ
อืมใช่เลย
อุ้ยเส้นก็น่ากินตับก็น่ากิน
น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ
จริงด้วย
ไปกันต่อเลยแหมหน้าบูดหน้าบูดมีของอร่อยเยอะวันนี้จริงๆนะคะพาไปชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะเจ๊กัญญาราคาแค่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็อร่อยเด็ดไม่แพ้ร้านไหนเหมือนกันนะคะที่ร้านนี้เลยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กัญญาตำบลลูกแกอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองอร่อยถูกปากลูกค้ามากๆจนเปิดขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วจริงๆร้านแบบนี้เวลาไปนั่งกินมันจะทำให้นึกถึงวัยเด็กมากเลยอะแล้วมันเป็นอาหารที่มันต้องอร่อยอะก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม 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 อ่า
จริงๆเนาะใช่ไหมแถมร้านนี้นะคะราคาประหยัดอีกด้วยเพียงสิบบาทเท่านั้นก็สามารถอิ่มได้แล้วค่ะคุณกัญญาเขียนคำศรีเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนเปิดร้านมาใหม่ๆเลยขายชามละห้าบาทเท่านั้นเมื่อวัตถุดิบนะคะปรับขึ้นราคาทุกอย่างก็เลยปรับราคาขายมาเป็นโถขึ้นแค่ห้าบาทเองก็เป็นสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
นาน
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำน้ำตกแล้วก็เย็นตาโฟมีเยอะแยะมากมายเลยเคล็ดลับความอร่อยของเขาก็จะอยู่ที่วัตถุดิบสดใหม่แล้วก็ให้เตาถ่านนี่แหละเป็นเชื้อเพลิง
อืม อืม
แวะไปชิมได้ทุกวันเลยนะคะเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายสองโมง
นะ ลูกแกท่ามากากาญจนบุรีเนี่ย
หิว กาญจนบุรี
ไอ้แป้งพูดเอาไว้จริงๆนะคุณแม่คุณพ่อครับก๋วยเตี๋ยวร้านๆบ้านๆแบบนี้นะคุณถ้าไปชิมนะเลิศมากๆเหมือนที่บ้านวิเศษเราอะก๋วยเตี๋ยวป้าพงอะ
ใช่ ร้านแบบนี้คือเลิศ จริง ใช่ ป้าพง
ป้าพงแกจะขายกันนะ
ป้าแก้วอะไรอย่างเงี้ย
เออป้าพงป้าแก้วอะไรเงี้ยแกขายมาตั้งแต่แบบนานมากเลยอะ
อร่อย ใช่แล้วก็เป็นร้านแบบนี้เลยเนี่ย
ใช่ เนาะไม่ผิดหวังเลยอะอืม
อันนี้จะต้องเลิศไม่ผิดหวัง ใช่ค่ะ
เจ๊กัญญานะจ๊ะ
นะคะ เจ๊กัญญาเจ๊กันเจ๊กันไม่
ใส่กัญชาด้วยป่ะ
<laughs> ไม่ใส่สิเขาชื่อเจ๊กัญญาไม่ใช่กัญชา
เหรอ
อืมคนละอย่างกันไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ แต่ถ้ามีอ่ะมีไม่เป็นไรนะจริงๆน้ำกัญชาเนี่ยเวลาที่เอาไปไปไปทำเนี่ยมันคือสมุนไพรแล้วมันจะทำให้รสชาติน้ำซุปเนี่ยมันกลมกล่อม
ค่ะ อืม อืม
แต่ต้องเขียนป้ายบอกไว้นะตอนนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะคุณพ่อคุณแม่ครับเราใส่ใส่ได้แต่ว่าต้องเขียนป้ายไว้เพราะบางทีมีเด็กเล็กไปทาน
ค่ะ ต้องบอก ใช่ใช่ค่ะ
อะไรแบบนั้นนะครับควรติดไว้สักนิดนึง
ค่ะ
นะครับผู้ใหญ่ก็ทานกันไป <laughs> อร่อยกันไปแต่เด็กเด็กอันนี้ก็ต้องเห็นใจเด็กสักนิดนึง
น้องก็ งง น้องก็งงว่าเอ๊ะขำอะไร
เออเดี๋ยวน้องจะงงเดี๋ยวน้องจะงงคุณพ่อคุณแม่ขำอะไรครับ
โอ้
กินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นมาแล้วขำกันใหญ่เลย
ใช่ปะ
ติดไว้ได้นะครับไม่เป็นไรอันนี้เขามีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขาก็ใส่กันแต่ว่าตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่ใช่หลายหลายหลายๆร้านเขาก็ติดแล้วนะ
เออต้องติดนะครับติดเอาไว้ด้วยใครที่ผ่านไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับในตอนนี้นะครับมีร้านบะหมี่อยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากๆเลยทำมาจากเส้นเห็ดใช่ไหม
ค่ะ ใช
แล้วก็มีหมูแดงด้วยนะแล้วก็ทำเมนูเด็ดๆนะครับหลายๆเมนูเลยนะที่ทำมาจากเห็ดนะครับลองแวะไปอุดหนุนกันดูนะครับคุณพ่อคุณแม่
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่พาไปร้านอร่อยๆนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับคุณ
ค่ะ
บะหมี่เส้นเห็ดหมูแดงก็คือเมนูห้ามพลาดของร้านถุงเงินนะฮะฟาร์มเห็ดในตำบล เมืองกาลุงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โดยเส้นบะหมี่ของเขาน่ากินใช่ป่ะ
ใช่ใช่น่ากินมากเลย
คุณอร่อยมากๆนะแล้วได้สุขภาพด้วยอ่ะ
ค่ะ
เขาทำมาจากเห็ดนางรมดำนะครับแล้วก็ใส่หมูแดงด้วยคุณหาทานได้ที่นี่ที่เดียวเลยเขาบอกมาเลยใส่ถั่วคั่วยั่วๆแบบนี้นะครับคุณ
อุ๊ย ค่ะอุ๊ยตายแล้ว
แป้งเอ้ย
เออน่ากิน
แล้วห่อใบตองนี่ลองใบตองมาเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ น่ากินมากน่ากินมาก
และจานเป็นจานสังกะสีเห็นไหม
ต้องเป็นจานแบบนี้แล้วมีใบตองมาลองแบบนี้เลย
เออใช่โถเอาใบตองไปซะแล้วพ่อจะเอาใบตองไว้รองน้ำตาหน่อยตอนนี้
อืม <laughs> อุ๊ยทำไม
เพราะว่ามันไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้
โอ้ไม่ได้กินนะอยาก
เออหนู
ใช่
คุณกฤษนะฮะแล้วก็รวมทั้งคุณสุกัญญาแก้วศรีสามีภรรยาจ้ะเจ้าของร้านเขาบอกว่าทำฟาร์มเห็ดส่งขายให้กับแม่ค้าในตลาดนะครับจึงลองทดลองทำบะหมี่ที่เป็นเส้นเห็ดดูซิลองผิดลองถูกมาแล้วด้วยหลายครั้งนะจนได้เส้นเห็ดที่มันอร่อยแบบนี้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์จึงต่อยอดเปิดร้านขายเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย
นี่มันเป็นแบบนี้คุณ
อืม
บะหมี่ของเขาหมูแดงหนูดูหนูดูฉ่ำไหม
อันเนี้ย ฉ่ำอันนี้ฉ่ำจริง
ฉ่ำมากๆเลยแล้วคำว่าหมูแดงนะเขาไม่ได้หั่นชิ้นบางๆนะแล้วก็เอามีดตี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 ให้มันเป็นแบนๆนะคุณ
อุ๊ย ทำไมเขาต้องมากินยั่วเราแบบนี้
คุณ
<laughs> ใช่ไหม
นึกอะไรในใจรู้ไหมเนี่ยนึกคิดชั่วร้ายมากเลยนะ
เขากิน นึกอะไรอ่ะ อุ๊ยอย่าเลยอย่าเลย
พอเราไม่ได้กินอย่างเขาอ่ะ
ใช่เลย
อืม
นะคะ
นอกจากนี้นะยังมีเมนูเห็ดอีกอ่ะ
นอกจากนี้ ใช่มีหลากหลายให้เลือกทานเลยนะคะอย่างเช่นเห็ดทอดข้าวเกรียบเห็ดลาบเห็ดนางฟ้าต้มยำเห็ดแกงป่าเห็ดนางรมดำแกงคั่วเห็ดต้มจืดเห็ดแล้วก็ย่างชีสเห็ดก็มีนะคะราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเท่านั้นติดต่อไปได้เลยที่ Facebook ของเขานะคะบ้านถุงเงินฟาร์มเห็ดตำบลเมืองการุงนั่นเองค่ะต้องไปกินที่ร้านนะ
อุทัยธานีนะครับไปเลยใครไปไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็เลยไปเลยที่นี่เลย
อืม จริงจริงร้านเขานี่
ไปชิมกันให้อร่อยเลยหูเมนูแต่ละเมนูนะคุณ
น่ากินแทบน่ากินทุกอย่างเลย
ใช่
จริงๆนะคะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง